การยอดฮิตของเครื่องซักผ้า แอล จี อัตโนมัตินะครับผม เวลาซักแล้วใบซักมันไม่หมุนครับผม ดูครับผมว่าอะไรเสีย นี่ครับผม เราเปิดเครื่องให้ดูเลย แน่ปะแบบนี้บูชใบซักรูดนะครับผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูว่ามันรูดตรงไหน อันดับแรกเปิดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีเดือยเอาไว้โค้งแบตนะครับผม งัดขึ้น จะมีน็อตยึดใบตรงกลางคันออกครับผม พอคลายน็อตออกแล้วก็ดึงจานออกเลยครับ นี่ครับผมบูชที่ว่าผมบอกว่ามันรูด มันรูดข้างในครับผม มันไม่มีฟันเลย อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ตัวใหม่ครับผม นี่ครับเห็นฟันไหมครับ ส่วนอันนี้ไม่มีเลยครับ รูดหมดเลยครับผม ต่อไปผมจะถอดออกให้ดูครับผม ถอดยังไง ผมจะใช้ด้ามตัวทีครับผม นำลงไปแล้วก็ตอกหลุดแล้วครับ นี่ครับผม ไม่มีฟันเลย ตัวนี้เสียงสองเครื่องเลยนะครับผม นี่ก็รูดเหมือนกัน นี่ก็รูด เดี๋ยวมาดูวิธีใส่ครับผมว่าใส่ไง เอาจระบีทารอบๆเฟืองมันนะครับผม ฟันมันอะแล้วก็ใส่นี่ครับผม ต่อไปก็เอาค้อนตีลงไป แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ต่อไปก็ใส่ใบเลยครับผมทีนี้มาลองกันครับว่าจะรูดไหมไม่รูดครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ